ข้าวหอมพาชิล ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องน้องข้าวหอมพาชิล กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องข้าวหอมพาชิลค่ะน้องข้าวหอม
พี่ยาย่าค่ะ
แล้วก็ กบ <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเยลลี่ไข่ดาวนะคะ
เยลลี่
นี่จะเป็นเยลลี่ไข่ดาวนะคะ ไอ้กบรีวิวอะไรครับ
ไข่แก้สาหร่าย
สาหร่าย สาหร่ายแกะเลยนะคะ
นี่ค่ะเยลลี่ไข่ดาว
นี่จะเป็นเยลลี่ไข่ดาวนะคะ แล้วก็เขามีอะไรมาให้ด้วยเป็นผงโคลาเดี๋ยวเราค่อยรีวิว
เรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ
นี่นะคะ แกะได้แล้วนะคะ ข้างในมันเป็นกระทะ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นกระทะแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นกระทะแบบนี้แล้วตัวด้านในเขาจะแถมเป็นเป็นผงอะไรสักอย่างด้วย
ผงอะไรสักอย่างเดี๋ยวเรามาแกะไข่ดาว
ทำเราต้องใส่ก่อนค่ะเพราะมันจะทำให้เป็นแบบเป็นเสียงเปาะแปะเหมือนตอนทอดไข่จริง
นี่อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็
ๆนี่ค่ะเป็นผงเปาะแปะกับซอสนะคะ
จะมี สองอันใช่ไหมคะ แล้วก็มีซอส อันนี้เหมือนเป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าจะทำเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้แม็กกี้
เป็นใช่ค่ะแล้วอันนี้เป็นน้ำมันนะคะเพราะว่าเหมือนเคยดูมาใน
แล้วก็มี
ติ๊กต็อก
ใช่ นี่นี่มีสองอันนะคะ
นะคะงั้นเรามาแกะอย่างแรกอ่ะแล้วก็มีเขาก็
เรามาแกะไข่ดาวก่อนดีกว่า
เขาก็แถมมีด กับส้อมนะคะ
นี่แล้วก็ส้อม เดี๋ยวเรามาแกะไอ้ผงป๊อปแปะอันนี้เพื่อแบบมันจะเป็นสีกระทะแบบน้ำมันอะไรอย่างนี้เนาะแล้วข้าวหอมจะแกะสีเหลืองก่อนนะคะ เขามีให้สองอันใช้กรรไกร ขอดมกลิ่นนะ เฮ้ย กลิ่นมัน
มันจะเป็นเปาะแปะแบบสี
อันนี้จะเป็นสีเหลือง
ส้มๆอันนี้เป็นไข่
นี่นะคะ แล้วก็เทไปแล้วพี่อาได้สีอะไรคะ
อ่ะ พี่ได้สีเออชมพูอมแดงข้าวหอมได้สีเหลือง
ชมพู สีเหลือง เดี๋ยวเรามา
นี่เราจะมาแกะไข่กัน
ใช่แกะไข่ อันนี้ก็จะเป็นไข่ของเรา
นี่ค่ะ
มา
ของข้าวหอม
มาแกะดู มันเหมือนกันค่ะ
ไข่อันนี้มันเป็นเยลลี่ใช่ไหมลูก
เป็นเยลลี่ค่ะ
ใช่ค่ะเยลลี่แบบมัน
ถ้าเราวางลงไปมันจะเป็นเสียงเปาะแปะ
กินได้จริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นไข่ดาว
กินได้จริง
แกะยากมาก ช่วยแกะหน่อยค่ะ มีกลิ่นไหมอ่ะ
มันกลิ่นแบบ แบบคุณแบบ
กลิ่นเหมือนวุ้นอะวุ้นเป็ดอะเฮ้ยมันนุ่มมากเลยอะ
ทุกคนเออจริงมันมีน้ำไหลมาด้วยอ่ะเพราะว่ามันจะทำให้แบบมีเสียงเปาะแปะด้านล่าง
น้ำ ใช่ค่ะ โอเค
เฮ้ยทุกคนมันเหมือนเสียงทอด
อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีเสียง น้องไม่ยอมลง น้องไม่ยอมลง
แล้วจะลง
เสียงเหมือนทอดเลย
อ้า มีเสียง มีเสียง
เออเหมือนเวลาเรา
ของพี่ไม่ลงอ่ะทำให้เรา
เราทำไข่ดาวอ่ะเวลาเราเจียวไข่อ่ะพี่กบได้ยินเสียงไหมครับพี่กบได้ยินเสียงไหมครับ
โอเคค่ะ ได้ยินเสียงไหม
มีเสียงทอดไหม
ได้ยินเสียง
อุ้ยพี่กบอยากกินไหม
แบบ
อ้า
เฮ้ยทุกคนเสียงเหมือนทอดเลย ตรงนี้เราน่าจะใส่ด้านบนนะคะเราว่า
โห ใช่ค่ะ อีกอันนึงจะใส่ด้านบน จะเป็นสีชมพูแกะ
นี่ค่ะ
ตัดเลยอ่ะ
ของข้าวหอมตัวนี้ไม่ค่อยจะมีเสียงนะข้าวหอมพี่มาเลยเลยนะ
สีชมพูมาเลยเลยนะหนึ่งสองสาม
อืม
อ่า
น้องน้ำลายไหลแล้วอ่ะตอนเนี้ย
น้องน้ำลายไหลอ่ะนี่เขาจะมีซอสด้วยใช่ไหมคะซอสช็อกโกแลตอ่ะของพี่ใหญ่อยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
มีซอสรสอะไรบ้างคะ
เป็นช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตมันจะเหมือนแม็กกี้ค่ะมันจะแบบเป็นแบบแม็กกี้
ช็อกโกแลตอย่างเดียว ใช่ แม็กกี้
แม็กกี้อ๋อจำลองเป็นแบบซอสแม็กกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเสียงเหมือนทอดจริงอะ
ของน้องข้าวหอมมี
เฮ้ยเจ๋งอ่ะมีเสียงด้วยอ่ะ
แล้วน้องข้าวหอมจะตัดแล้วนะคะเดี๋ยวเพิ่งชอบกินว่าช็อกโกแลต
ไป
ลองให้น้องดมที่มีกลิ่นเปล่า
อ่ะนะให้น้องให้น้องดม
อ่ะน้องน้องกบดมสิลูก
ลองดมดู
หอมไหมลูก
หอมไหมลูก
หอมไหมมีเสียงไหม
หอม
โอ้ยหอมอยากกิน
มีเสียงไหม มีเสียง
กลิ่นมันสตรอเบอรี่แบบสตรอเบอรี่วุ้นๆนะคะ
ใช่ค่ะมาหูตัดตัดตัด
ไม่เราตัดแค่ตรงนี้ป่ะมันจะต้องล่างใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
นี่ค่ะตัดล่างเลยนะ
อ่ะน้องไม่ยอมนี่ค่ะนี่หุยนี่นี่โอ้
เฮ้ย
my god อีกบน่ากินไหม
อุ้ย น่ากินมากพี่กบดูสิ
อีกบอีกบหมดแล้วหมดแล้วหอมหอมมากพี่พอใจมาพอดีเลยค่ะทุกคนอ่ะมานั่งข้างๆพี่ยาย่าเลยค่ะอ๋ออ๋อ
ระวังไหม
อะไรงั้นเดี๋ยวพี่พอใจกินกับพี่ก็ได้นะคะ
มา อ่ะอีกบมากินกับพี่หอมนี่ราดซอสช็อกโกแลตเสร็จแล้ว
นี่ค่ะตอนนี้มันน่าจะเสร็จแล้วแต่มันน่าจะช้อนไหมอ่ะ
อ่ะข้าวหอมข้าวหอมทำคู่กับพี่กบ
นี่เขามี อ่ะไอ้กบมาค่ะ
อ่ะพี่ยาย่ากับพี่พอใจโอเคช่วยกันทำนะลูก
อ๋อ ไอ้กบมาลองมาเดี๋ยวพี่หอมตัดให้
เอาหั่น ยังไงอ่ะ ตัด
เห็นไหมเห็นไหมอุ้ย
ทุกคน
มันเป็นอะไรอ่ะ
อุ้ย มันนุ่มมากเลยค่ะทุกคนคือนุ่มเหมือนวุ้นเลยอะ
อ่ะพี่ข้าวหอมต้องชิมก่อนให้น้องชิมนะ
เจนนี่หั่นแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหอมชิมมาลองชิมโอ้
ลูก
my god
ร้อนไหมคะ
อีกบอยากกินหรือยังครับเอากินสาหร่ายรอแล้วเนาะ
แบบมันมีแบบกรึบๆในปากค่ะทุกคนแบบแบบแบบมีเสียงในปากค่ะแบบแต่รสชาติก็เหมือนกินวุ้นปกติใส่ช็อกโกแลตค่ะ
ไปแปะปะ เดี๋ยวเรามาลองนะคะอืมอืมเฮ้ย
เออ
เออเหมือนกันอยู่นะ
เป็นไงบ้างคะพี่ข้าวหอม
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวของมันเป็นปลาแป๊ะค่ะเดี๋ยวทอช็อกโกแลตมันหวานหวาน
ไหนปอเป๊ะเนี่ย นี่ไง
อันมันจะจืดๆนิดๆนะคะ
ถ้ามันจะได้ยินเสียงไหมอ่ะ
เดี๋ยวมาลองให้กบกิน
แล้วอีกคนทำอะไรกินอะไรอีกคนน่ะ
แต่เมื่อวานเรากิน
มาเดี๋ยว
กินสาหร่ายกับวุ้นใช่ไหมพี่กบ
ขนมพันธุ์นะ
เอาเอามา
โคตรที่จะไม่อร่อยอ่ะ
เอาไหม เอาไม่เอาไม่เอา
อ่ะพี่พี่พอใจบ้างค่ะพี่พอใจรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ
เออ
ถูกแล้ว
มันมีป๊อปแปะในปากแล้วก็มันมี
เออมันป๊อปแปะ
แบบมีช็อกโกแลตเพิ่มด้วยแบบ
เป็นคนนะนะ
ช็อกโกแลตแบบอร่อยอะมันหวานหวาน
ใช่ตรงเม็ดป๊อปแปะ
เปรี้ยวๆนิดนึง
มันเปรี้ยวๆเนาะ
อ่ะใครใครเป็นใครเคยกินครั้งแรกบ้างยกมือขึ้น ครั้งแรกเลย
ก็คือ
ทุก
ใช่ไหมคะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
คน
แต่ว่าเคยเคยเห็นใช่ไหมคะ
อ่ะ
เคยเห็น TikTok ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
YouTube ก็เคยค่ะแบบอะไรอย่างเงี้ยเคยหมดเลย อืม
เป็นไงบ้างคะครั้งแรกที่ได้กิน
เออรู้สึกว่าเอออร่อยอะค่ะ
ตื่นเต้น
แต่ก็จะมีความวุ้นๆนิดนึงตรงวุ้นจะจืดนิดนึงค่ะ
โอ้กัดก็ได้
มันเหมือนวุ้น
ก
เหมือนเรากินบุญทั่วไปใช่ไหมคะลูก
็ ก็ได้ค่ะ ก็คือโอเคเลย เพราะว่าไม่ได้แย่เลย
ๆใช่ค่ะ
ก็คือรสชาติโอเค แล้วก็สนุกด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะมีเสียงปอกแปะปอกแปะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมอันนี้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวต้องลองทุบก่อน
เออเดี๋ยว ทุบ
ไม่ต้องมันต้องใช้ค้อนทุบปะ
อ่ะใช้คอนทุบพี่อาใช้เนี่ยทุบ
ลองทุบ
มันจะระเบิดหรือเปล่า
มันไม่ระเบิดค่ะมัน
แล้วมันแตกใส่หน้า
แต่มันต้องใช้หลอด
มา
แล้วไม่ทุบมันมันไม่ละเอียดพอ
ไม่เป็นไรค่ะกินเป็นเม็ดเลยมาเดี๋ยวเราข้าวหอมขออนุญาตตัดนะคะให้พี่ๆลองชิม
งั้นเราจะกินเป็นเม็ดเลยค่ะ
มา ขอดมก่อนนะ วิโคลา
ถ้าคน
เหมือนเยลลี่โคลาโยโย่อะให้พี่ใจดมด้วย
อ่ะถ้าจะลงลมมันจะเป็นโคลาเลย นี่ค่ะ
เอาพี่กินก่อนแล้วไง
ก็เหมือนกินลูกอมโคลาค่ะแบบ
ซ่าๆ
หวานไปหน่อยไม่ค่ะ
ไหม อืมผมเป็นคนที่แบบชอบกินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่โคลาหรืออะไรเงี้ยชอบหมด
เพราะมันหวานใช่ไหมคะแต่หลังกินแล้วต้องทำไงคะเด็ก
อันนี้ดีใช่ค่ะ แป้งฟัน
แปรงฟันค่ะ
ๆเออฟันสวยแล้ว
อ่ะพี่ใจสิ
<laughs> ฟันสวยทุกคนเพราะว่าขยันแปรงฟันใช่ไหมคะลูก
สรุปนะคะสำหรับน้องข้าวหอมนะคะก็คืออร่อยตัวไข่ดาวน้องข้าวหอมให้ทั้งหมดหกคะแนนค่ะส่วนตัวนี้นะคะน้องข้าวหอมให้เก้าคะแนนอ่ะพี่ยาพี่ใจมาลองให้คะแนนเลยค่ะ
อ่ะขอเล่าสรุปนะคะ ก็คือตัวไข่ดาว เออให้เป็นเจ็ดคะแนนหรือแปดคะแนนแหละค่ะ เพราะว่ามันจะมีความจืดอยู่แต่มันสนุกตรงมันซ่าๆแล้วก็ช็อกโกแลตมันช่วยความจืดค่ะ แล้วก็ไอตัวนี้ให้สี่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบเป็นเม็ดๆเกินไปแล้วมันเป็นโคลามันหวานเกินไปค่ะ
มันสนุกด้วยเนาะตัวเนี้ยอ่ะพี่ใจ
อืมสรุปของพี่ก็คือให้แค่หกคะแนนก็พอละ
อ่ะอันไหนให้หกคะแนน
เออไอเปาะแปะ
ไข่ดาว
กับไข่ดาวให้ศูนย์เลยเพราะว่ามันจืด
อ่ะ อ๋อปอแปะให้หกแต่อันนี้ให้ศูนย์แต่กินเยอะสุดเลยนะคะคนนี้เนี่ยสงสัยหิว
แต่กินเยอะ
ก็เป็นไงบ้างคะแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะข้าวหอมพาชิ
ข้าวหอมพาชิ
ลเย
ล
้